คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นกับเจ้า Mazda 2 1.3 High Connect คันนี้ของเราสีแดงสวยๆ ผมบอกเลยทุกคนว่ารถคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถกับทางเราเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้จะมีออปชั่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราพามารับชมกันเลยครับ ไปดูกัน ในส่วนของตัวดีไซน์ภายในตัวรถเจ้า Mazda คันนี้ก็บอกเลยว่าดีไซน์อย่างกับรถยุโรปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวออปชันของเขาพวงมาลัยแบบ multifunction พร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control ตัวจอเป็นจอทัชสกรีน ซึ่งรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay อีกด้วย ตัว แอร์นะครับก็เป็นแอร์ปรับอากาศออโต้อย่างนี้เลย ปรับมือหมุน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้รองรับในส่วนของตัวระบบ Tiptronic มีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตมาให้อีกด้วยนะครับ ผมบอกเลยทุกคนว่าเจ้า Mazda คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้น เงินเดือน 13,000 ก็สามารถออกรถได้ บอกเลยว่าน่าใช้สุดๆ ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจอยากจะออกรถเจ้า Mazda 2 กับทางเราทุกคน ผมบอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ เครดิตดีฟรีดาวน์ที่สำคัญแถมฟรีไปเลยประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนานถึง 70,000 กิโล ใครสนใจเราครับติดต่อเข้ามาหาทางเราได้และใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ